กราบทักทายสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาเบิ่งมารับชมช่องสะแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้ามื้อนี้สะแพรก็สิมารีวิวในการทำงานให้เบิ่งเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะทุกคนอันนี้ก็คือการทำงานของสะแพรนะทุกคนก็จะทำการเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะทุกคนเนาะงานบ้านก็สิมีประมาณนี้แหละชีวิตของแม่บ้านเนาะทุกคนที่หลายๆคนอาจจะเอิ้นว่าเออชีวิตของแม่บ้านเนาะผู้ใช้แรงงานหรือบางคนก็อาจจะใช้คำว่าโอ้ยมันเป็นลูกจ้างเขาเป็นขี้ข้าเขาเนาะทุกคนมาเป็นขี้ข้าขี้คอยมันเป็นคนรับใช้เนาะก็แม่นทุกคนนะคะนี่แหละทุกวันก็ทำงานด้วยความสะอาดความบริสุทธิ์ใจนะคำว่าเป็นแบบนี้นะทุกคนเฮ็ดงานด้วยความสะอาดเฮ็ดงานด้วยความบริสุทธิ์ใจเนาะแถมยังแบบว่าอ่ะสวยงามด้วยนะทุกคนแถมเฮาก็ต้องใส่เหือใส่แฮงทุกคนเอ้ยสะแพยกที่นอนนะบอกได้เลยว่าโอ้โหเจ็บเบิดแอวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันหนักเนาะนี่แหละทุกคนนะคะแต่ก็ต้องปูเนาะเพื่ออยากให้มันเรียบเนาะทุกคนอยากให้มันสวยงามอยากให้ที่นอนมันตึงเนาะเพื่อความพอใจของเจ้านายนะคะทุกคนเนาะถามว่าเพิ่นให้ตึงขนาดนั้นบ่เพิ่นก็ก็ก็สิประมาณนี้แหละทุกคนแต่ว่าเฮาก็เพื่อความชัวร์เนาะเพื่อบ่อยากจะให้เพิ่นแบบว่าให้นะทุกคนว่าที่นอนมันบ่ตึงบ่เรียบเนาะทุกคนคะในการที่เบิ่งที่นอนมาแล้วนะทุกคนสาวแพรก็จะมาเจอหมานะทุกคนหรือว่าเพื่อนซีของสาวแพรนั่นเองก็คือสกอยนะทุกคนอาจจะงงๆว่าสกอยนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายบอกได้เลยนะคะทุกคนถ้าคิดว่าเป็นผู้ชายคิดผิดสกอยมันคือผู้หญิงแต่ชื่อมันโอ้โหโคตรซ่ามากเลยนะโอ้พระเจ้าจอร์จนายยอดมากนายชื่อได้ยังไงว่าสกอยว่าซ่านทุกคนสะแพออกมาทุกคนเฮ็ดงานแล้วสะแพก็ตกตะลึงมาออกมาหน้าบ้านเนาะมาพอสกอยมันก็ขุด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 เคลียร์เคลียร์สะแพก็บ่ฮู้นะทุกคนว่ามันขวดมันเคลียร์หยังเนาะแรกๆเนาะสุดท้ายทุกคนเอ้ยมันขวดเคลียร์ตัวเงินตัวทองนะทุกคนมันแบบว่ามันเห็นเนาะแล้วมันก็กัดจนเละตอนแรกสะแพก็คิดว่าเออมันประท้วงสะแพหรือเปล่าที่สะแพบ่ให้มันกินขนมนะทุกคนที่จริงบ่แม่นตัวมันพอตัวเงินตัวทองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสะแพก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะว่ามาประเทศไทยหรือว่ามาพันธุ์นี้นะทุกคนเพิ่นก็สิมีสัญชาตญาณแบบว่าจับสัตว์จับสัตว์สาวาสิ่งเนาะทุกคนเนาะคือแบบโอ้โหแบบคือแบบมันดีมากเลยนะทุกคนแบบดีมากๆอันนี้นะสะแพบอกก่อนเลยว่าเผื่อมันสิแบบมันสิเลิกล้มนี่มันใช้เวลาหลายชั่วโมงขนาดใดมันอันนั้นสกอยมันเริ่มทำการที่แบบว่าอ่ากวาดเคลียร์หานะทุกคนดมกลิ่นนั่นตั้งแต่ประมาณเก้าโมงอะเก้าโมงเช้าเก้าโมงเช้านะทุกคนเริ่มตั้งแต่เก้าโมงเช้าเนาะตอนที่สะแพขึ้นไปเปลี่ยนผ้าปูที่นอนอีหยังนะโอ้โหสะแพลงมาทุกคนสะแพเฮ็ดงานอีหยังแล้วเรียบร้อยเนาะ จนกระทั่งสี่โมงอะ มันยังบ่ล้มเลิก มันยังบ่ มันยังบ่ อ่า ล้มเลิกความคิดของมันอะ ที่มันที่จะจับเอาแบบอิหยังเขาเอิ้นว่าอิหยังก่อนนะ ตัวเงินตัวทองอะนะพ่อแม่พี่น้อง คือแบบโอ้โหสะแพรหล่นเงินมึนตึบเบิ่งผลผลงานของมันเนาะ มันขวดมันเขี่ยตอนแรกสะแพรก็อยากหายเนาะสะแพรก็อยากหายให้มันว่ามันเฮ็ดอิหยังอยู่ซื่อๆก็แบบไปกัดลิ้นกัดหยังนะทุกคน ที่อย่างเนี้ยก็สะแพรสิฮู้ว่ามีตัวเงินตัวทองเข้าไปอะ คือสะแพรก็เลยไปรื้อนะทุกคนคือแบบไปดันแบบโต๊ะหันออกนิดนึงเนาะ พอสะแพรไปดันโต๊ะออกนะทุกคนสะแพรถึงได้ฮู้ว่าอ๋อมันมีตัวตัวเงินตัวทองเพราะว่ามัน มันวิ่งออกมานะทุกคนเพราะมันวิ่งออกมาในนี้แหละ ในบอนที่สกอยไปหานี่แหละทุกคนเนาะมันก็จะอันนี้เนี่ยมันมันตอนแรกมันจะเข้าไปในหมองอันนี้ล่ะหมองตึบๆสุดท้ายมันก็ มันก็เริ่มมุดลงท่อเนาะสกอยก็เลยบ่ยอมแบบละ ความพยายามมาทุกคนหาตั้งแต่เก้าโมงจนกระทั่งสี่โมงคือแบบ สะแพเฮ็ดงานบ้านเมื่อยๆนะทุกคนก็ต้องมา ซอยสกอยหาตัวเงินตัวทองนะทุกคน เพราะว่าแบบ เหมือนกับว่าโอ้โหมันมีความอดทนเนาะเนาะสะแพก็ต้องพยายาม มาซอยมันนะทุกคนซอยมันหา ซอยมันแล้วก็เก็บสิเอิ้นว่าซอยมันหาก็บ่แม่นต้องเอิ้นว่าซอยมันเก็บกวาดเนาะเพราะว่า เพราะว่ามันรกแรงทุกคนมันรกมากเลยแหละ มันรื้อแบบรื้อจนมาเบิดเนาะแบบมันแห้งมันตัวใหญ่แต่ว่าบอกได้เลยนะสกอยนี่มีความน่ารักมาก บ่เห่า บ่กัดทุกคน บ่เห่าสักแอะเลย เออสะแพก็แปลกใจนะทุกคนว่าโตใหญ่ขนาดนี้เป็นหยังคือบ่เห่านะสะแพบ่รู้คือกันนะว่าหมาพันธุ์นี้หมาโตแบบนี้เป็นหยังคือบ่เห่า ถ้าผู้ใดรู้ก็ช่วยบอกสะแพแหน่เด้อเนาะเขาเอิ้นว่าพันธุ์ผสมหรือเปล่า มันมักเมืองหนาวเนาะแต่ว่าบังเอิญมาอยู่ประเทศไทยมันร้อนทุกคนพัดลมก็โตบักใหญ่เวลาสิเปิดให้เพิ่นนอนก็ได้ยามมื้อแลงเนาะต้องเปิดพัดลมให้เพิ่นนอนนะ ก็โตบักใหญ่มันพัดลมก็ได้ นี่นะทุกคนคือในระหว่างที่สะแพ ทำแบบนี้นะทุกคนสะแพก็บ่นให้สกอยนะคือบ่นมากเลยแหละบ่นให้สกอยแบบสกอยทำไมทำอย่างนี้รู้ไหมว่าเหนื่อยนะเนี่ยดูดิทำยังไงเละหมดเลยมันก็ฮู้จักความขนาดนะพ่อแม่พี่น้องมันก็ฟังตั้งใจฟังเฮาเนาะ พูนฟังแต่ก็ดมกลิ่นแบบดมแบบมันบ่ละความพยายามทุกคนมันแบบว่ามันจะเอาให้ได้นะ แต่ทุกคนทีเด็ดตอนจบอือหือถ้าติดตามรับชมรับฟังจนจบเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุดท้ายตอนจบนะระหว่างสกอยกับอ่าตัวเงินตัวทองผู้ใดจะมีความอดทน กว่ากันพ่อแม่พี่น้องนะรอลุ้นตอนสุดท้ายด้วยจ้ะ มันจะมีเฉลยนะทุกคนสาวแพรจะเฉลยให้ฟังเนาะ ในระหว่างนี้เห็นบ่สะเพอยากหายทุกคน <laughs> สะเพแบบเก็บสายยางเนาะในระหว่างที่สะเพเก็บสายยางสะเพก็สิจมว่าสก๊อยปล่อยมันไปได้แล้วไม่ต้องไปสนใจมันเลิกหาได้แล้วปล่อยมันไปจะไปหามันทำไมอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนสะเพก็จะจมจมแล้วจมอีกก็จะบ่นแล้วบ่นอีกเนาะเนื่องจากว่าสาวแพรขี้ขี้ข้านเก็บทุกคนขี้ข้านเก็บขี้ข้านเมี่ยนเนาะ สิ่งที่สก๊อยทำอ่ะคือทุกอย่างมันเละหมดเลยบ่ว่าจะเป็นห้องนอนของเพื่อนนะทุกคนบ่ว่าจะเป็นเท้าเพื่อนบ่ว่าจะเป็นโตเพื่อนคือเหม็นมากๆเลยแต่ว่าสะเพบ่ได้อาบน้ำให้เนาะสะเพจะแค่ล้างบ้านให้เพื่อนอาทิตย์ละครั้งทุกคน สะเพจะจะอาจจะล้างสะเพอยากล้างให้อาทิตย์ละสองครั้ง เพราะว่า เวลาที่สะเพล้างบ้านเนี่ยมันนะทุกคนสะเพจะสังเกตเห็นว่าสก๊อยอาจจะมักเข้าไปนอนในบ้านเนาะจะบ่ค่อยมักออกมาเล่นข้างนอก เพราะว่ามันก็คือเป็นผลดีต่อสะเพเป็นหยังคือเป็นผลดีต่อสะเพ คือเวลาที่สะเพเปิดประตูออกมานะทุกคนมันจะมักนอนอยู่ในหน้าประตูสะเพต้องพยายามแบบว่าดันเพิ่นหนีนะทุกคนเพื่อสะเพจะย่างออกมา คือบางครั้งคนที่เราเฮ็ดงานเมื่อยๆเนาะหรือว่าอารมณ์แบบ หงุดหงิดอะสุนสิทอะทุกคนอารมณ์แบบวิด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 วินเวียงอะสะเพก็จะมีท่าทีแบบว่าแกล้งเขาอะก็คือจะเปิดประตูแรงนิดหน่อยก็จะดันเข้าไปอะไรประมาณนี้ทุกคนสะเพก็เลยแบบว่าเออ พอรู้ว่าเราเปิดประตูแรงเนาะดันให้เขาเขาก็รู้สึกแบบตกใจอะทุกคน มันก็เลยเกิดอาการแบบรู้สึกบ่ดีแต่พอสะเพสังเกตเบิ่งว่า เวลาที่สะเพล้างบ้านเนาะมันสิมักเข้าไปนอนในบ้านสะเพก็เลยคิดว่าเออ มันก็มักความสะอาดเหมือนคนเฮานี่ว่าเออเหมือนเจ้านายเลยนะทุกคน เหมือนเจ้านายเลยเจ้านายก็ชอบความสะอาดสะอาดเนาะ สะอาดสะอ้างนะทุกคนบ้านนี่ถูแล้วถูอีกถูสามรอบนะ ก่อนสะเพจะมาห้องสะเพต้องถูบ้านสามเทื่อนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันบ่ซั้นก็บ่ได้เนาะต้องถูแล้วถูอีกนะทุกคนเนี่ยสะแพก็มาทำการล้างโน่นล้างนี่แล้วก็ล้างเท้าอะไรให้สก๊อยนะคะทุกคนคือแบบว่าต้องดูแลเธออย่างดี และเธอนะสก๊อยก็ยังไม่ละความพยายามทุกคน คือแบบว่าโอ้โหอะไรจะเอาอะไรกันนักหนาคือสาวแพนต้องพยายามแบบว่า เอานี่มันขึ้นนะทุกคนคือแบบมันหาแบบ ผ่านไปคิดเบิ่งตั้งแต่เก้าโมงฮอดสี่โมงสิบ สิบเอ็ด สิบสอง บ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่คือหกชั่วโมงอะทุกคน หกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงอะมันทำได้ยังไงอะ คือหาอยู่นั่นแหละทุกคนนี่คือผลงานของเพื่อนเนาะสาวแพรก็ยังบ่ทันได้มีเวลาเก็บกวาดนี่คือแบบ เหลือออกมาจนเบิดนะทุกคนนะคือแบบ สุดยอดเลยนะแล้วก็บ้านยังเรียบร้อยเนาะ สาวแพรก็เลยแบบเออจักรยานก็ล้มเป็นโพงมันก็ยังบ่ละความพยายาม สาวแพรก็เลยสงสารนะทุกคนก็เลยสิเอา รางวัลมาให้เนาะ สาวแพรเห็นก็เลยสงสารเพราะว่ามันก็ใส่เหือใส่แห้ง น้ำลายย่อยหยดๆเนาะทุกคนถ้าว่าสิบอกมันว่าบ่ให้มันเฮ็ดบ่ให้มันค้นหา สาวแพรก็บอกไปแล้วทุกคนแต่ว่า ความพยายามของหมากับคนมันแตกต่างกันเนาะ สัญชาตญาณของสัตว์เนาะทุกคน กับคนมันบ่คือกันเนาะ มันก็เลยแบบว่าเออบอกบ่ได้ ถ้าสิขังมันนะทุกคนมันก็บ่แม่นเวลาที่เราต้องให้มันเข้าไปอยู่ในบ้านเนาะ นี่แหละทุกคนสาวแพรก็เลยแบบว่าเออ เห็นเพิ่นเมื่อยเนาะก็เลยเอารางวัลมาให้ทุกคน ก่อนที่จะได้รางวัลก็ต้องมีการหลอกล่อทุกคนสาวแพรก็จะแกล้งนิดนึงเนาะทุกคนนะ เพราะว่าที่สกอยยังแกล้งสาวแพรเลยทุกคน ทำไมสาวแพรจะแกล้งสกอยไม่ได้ล่ะใช่ไหมล่ะ เออ มันก็ให้หายกันไปสิ แฟร์ๆนะทุกคนก็วินวินกันทั้งคู่นะ ทั้งคนและหมานะทุกคนก็ประมาณนี้แหละ นี่แหละทุกคนคือความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะของการทำงานทุกคนนะคะ ก็ทำหน้าเศร้าๆเหงาหงอยนะทุกคน สุดท้ายสะแพก็ให้ ทุกคนลืมบอกไป สุดท้ายตอนจบนะ สกอยอดทนมาก สุดท้ายสกอยได้จับตัวเงินตัวทองได้นะทุกคน แต่ว่าจับในช่วงสองทุ่มเลยจ้า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้จ้า ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยค่ะ ไปแล้วสบายดีสวัสดีจ้า ขอบคุณที่รับฟังแพรวาจนจบจ้า